สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะครับสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับเจอหน้าเจอตากันก็กดไลค์กดแชร์ติดตามมันได้ทุกช่องทางเลย Facebook Fanpage YouTube Channel TikTok ไลน์ แอดที่ แอท Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยนะวันนี้เป็นเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมนี้นี่เองนะที่ช่วงหลังนี่โอ้โหข่าวมีแต่ข่าวเสียหายข่าวที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือและข่าวที่มักจะไม่เป็นจริงด้วยล่าสุดเป็นข่าวที่ไม่ดีแต่เป็นเรื่องจริงกับ Manchester Evening News นะสื่อดังในเมืองแมนเชสเตอร์รายงานว่าล่าสุดเนี่ยนะมูลค่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหายไปถึง หนึ่งจุดสาม พันล้านปอนด์ หนึ่งพันสามร้อย ล้านปอนด์นั่นคือตัวเลขที่หายไปจากมูลค่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะหลังราคาหุ้นเนี่ยลดลงต่ำสุดเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยก่อนหน้านี้หุ้นหนึ่งเนี่ยนะเคยพุ่งไปถึง ยี่สิบจุดเจ็ดสี่ ดอลลาร์เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมพวกเขาได้คริสเตียโนโรนัลโดกลับมาร่วมทัพอีกครั้งหนึ่งแต่ล่าสุด จนถึงวันนี้เนี่ยนะ หุ้นลดลงไปครึ่งหนึ่งเหลือแค่ สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด ดอลลาร์หลังจากปิดตลาดไตรมาสล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะทำให้ลดลงจากเดิมเนี่ย สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โหทำให้เบ็ดเสร็จนู่นนั่นปั๊บเงินหายไปหมายถึงว่ามูลค่าของทีมเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ล้านปอนด์นั่นเองโอ้โหก็ถือว่าอยู่ในช่วงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกแม้จะเปลี่ยนกุนซือเป็นเอริกเทนฮากแล้วแต่บอร์ดบริหารตระกูลเกลเซอร์และริชาร์ดอาโนพร้อมพรรคพวกยังคงทำงานกันเอื่อยเฉื่อยเหมือนเดิมเพราะนั้นทำใจรอนะจ๊ะแฟนยูไนเต็ดตลาดนี้ยังไม่ได้ใครซักกับคนเลยทีมเหมือนที่เปิดตัวกันตูมตูมตูมแล้วอ้าวรอดูแล้วกันมิหนำซ้ำเนี่ยนะเขาบอกว่าเงินปันผลนะที่จะออกให้กับตระกูลเกลเซอร์ในช่วงปลายเดือนนี้นะจะมีมูลค่าถึง สิบเอ็ด ล้านปอนด์ซึ่งถ้าว่าจริงสิบเอ็ดล้านปอนด์เนี่ยซื้อตัวผู้เล่นดาวรุ่งดีๆได้หนึ่งคนเลยนะแต่ตระกูลเกลเซอร์บอกไม่ได้ฉันจะเอาเป็นเงินส่วนตัวของฉันอ่ะตามนั้นปลิงมากันเกลเซอร์ทนกันต่อไปเพราะเราไปเชียร์เขาเองเนาะและนี่คือเจ๊ดำอัพข่าววันนี้เรื่องราวของมูลค่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ลดลงไปอย่างน่าใจหายนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันได้นะทุกช่องทางเลย Toon United featuring กับเจ๊ดำพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ